สวัสดีจ้า master แห่งคลาวเดีย ฉันคือเมอร์ลิน จอมเวทแห่งบุปผา เมอร์ลินไงล่ะ เป็นคุณพี่สาวแสนสวยผู้เฝ้ามองการเดินทางของเธอ พร้อมกับรอยยิ้มยังไงล่ะจ๊ะ ชอบแบบนี้ไหมล่ะ ฮะ ฮะ ฮะเป็นไงจ๊ะ สุดปลายขอบโลก ประกายอันเป็นนิรันดร์ข้าขอประกาศจากอีกฟากฝั่งของเส้นขอบฟ้า อุดมการณ์จะอยู่เบื้องหน้าการเดินทางของพวกเจ้า เอาล่ะ จงมุ่งหน้าต่อไป อย่าได้ยอมแพ้ Hope of Avalon